มาาปลาอะไรสองโลยี่สิบปลาหมอปลาโลละสิบมันจะอะไรโลละสิบอะโลละสิบสองโลก็ยี่สิบไม่น่าไปซ้ำห้มันซ้ำปลาอะไรมีสองตัวปลาฟ้าแฝกปลาทูมันจะปลาทูได้ไงภาษาภาษาอังกฤษวันแปลว่าอะไรหนึ่งทูสองปลาอะไรมีสองหัวปลาปลาทูปลาสองตัวมาติดกันใครเอามันไปมัดอีกปลาอะไรไม่มีหัวปลาตะโข ปลาที่ก็ตัดหัวออกปลาอะไรไม่มีก้างปลาที่ก็ตัดก้างออกก็ปลาต้องโกลุงนั่นแหละปลาอะไรไม่มีไม่มีเกดปลาไม่มีเกดก็ปลาไหลปลากระป๋องปลาอะไรที่มองไม่เห็นโอ้ปลาพิณิหารปลาไปนู้นทำไมปลาไปไกลได้เกินวะเขาปลาแรงปลาอะไรขึ้นต้นไม้ได้ปลามัศจรรย์ไม่ใช่ปลาอะไรปลากดว่ามันเป็นลิง อูล้อตั้งนานแล้วลิงมึงเนี่ยรถไฟมีกี่ขาอ่ารถไฟอ่ารถไฟไม่มีขามีมันจะมีอะไรไงสองขาไม่มีหรอกขาไปแล้วก็ขากลับรถไฟมีกี่ขาสองขาขาเดียวขาเดียวไงเขาไปแล้วขากลับตกลางขับอะไรตองนั้นรถไฟมีกี่ขาขาเดียวกับสองขาไม่มีขาทําไมก็จอดอยู่กที่ว้มึงจะมาถามสอบสักนี่ พระใช้อะไรตีะระฆังอ๋อพระใช้คอนตีระรังพระใช้เนนพระอะไรนั่นอะอะแล้ววัดอะไรไม่มีพระอยู่วัดรา้างวัดสายตาประกอบแว่นะจะตอบอยู่แล้วกลัวจะเป็นมุกเก่าพระอะไรไม่หอมชวนอ้าพระไม่หอมชวนก็พระที่ศึกแล้วพระอาทิตย์